สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ติ๊กพาทุกคนมาอยู่ที่ปทุมธานีสปีดเวย์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะติ๊กได้รับเชิญจากทาง Cavallino Motors Thailand นะคะ ให้มา test drive Ferrari ค่ะทุกคน ซึ่งชื่อรุ่นอ่ะมันเรียกยากมาก แต่ว่าจะพยายามนะ ถ้าติ๊กเรียกผิดอย่าดราม่านะคะ มันน่าจะชื่อรุ่น Dodici Cilindri Spider แล้วก็เป็น Dodici Cilindri ตัวธรรมดานะคะ จะเห็นที่ด้านหลังของติ๊กเลยนะ ที่เขากำลัง ถ่ายทำกันอยู่ โอ้ย เสียงแบบเร้าใจมาก และในวันนี้นะคะ เดี๋ยวติ๊กจะได้ขับด้วยแล้วก็แอบกระซิบว่ามูลค่า 50 ล้านเลยนะทุกคน <laughs> และแอบกระซิบนะคะว่ามูลค่าของมันเนี่ย 50 ล้านเลยนะ ก่อนที่เราจะไปขับขี่ไปทดลอง test drive นะ ติ๊กเล่าให้ฟังนิดนึงว่า Dodici Cilindri เนี่ยมันมาจากคำว่า 12 สูบในภาษาอิตาลีค่ะ Dodici ก็คือ 12 เนาะ แล้วก็ Cilindri เนี่ยน่าจะหมายถึงลูกสูบ ซึ่งเครื่องยนต์เขาอะเป็น V12 เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง เจอกันค่ะ และทุกคนคะ ตอนนี้นะ ติ๊กก็อยู่กับรถ Ferrari ที่ติ๊กบอกแล้วค่ะ ซึ่งคันที่ติ๊กจะ test drive นะคะ ก็คือคันนี้เลย ก็คือ Dodici Cilindri Spider ค่ะ สำหรับตัวนี้นะ เขาสามารถเปิดประทุนได้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็น Dodici Cilindri แต่ว่าเป็นตัวธรรมดานะ ซึ่งจะเป็นคูเป้นะ คือหน้าตาเขาอะคล้ายกันเลย แต่ว่าคันเนี้ยจะเป็นการเปิดประทุนได้ เป็นหลังคาแข็ง ส่วนคันนี้นะ จะเปิดประทุนไม่ได้ จะเป็นคูเป้ธรรมดานะคะ คันนี้นี่ แต่ว่าคันเนี้ยติ๊กชอบมากเลย เพราะว่าติ๊กก็ชอบรถสีแดง เพราะว่ารถส่วนตัวติ๊กก็เป็นรถสีแดง แต่ว่าไม่ได้มีมูลค่าสูงขนาดนี้นะ อันนี้คือแบบ สุดยอดมาก แล้วก็สำหรับสาย racing อย่างเรานะคะ ทุกคนก็จะรู้ใช่ไหมว่า Ferrari เนี่ยอยู่คู่กับการแข่งขันมาอย่างยาวนานแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็น WEC หรือว่า Formula 1 ซึ่ง Ferrari เนี่ยเป็นทีมแรก ๆ ที่อยู่กับการแข่งขัน Formula 1 เลยนะคะ ซึ่งเขาน่าจะอยู่มาตั้งแต่ปี 1947 ก่อนที่การแข่งขัน Formula 1 เนี่ยจะถูกเรียกว่า Formula 1 อย่างเป็นทางการในปี 1950 ค่ะสำหรับตัวนี้นะ เขาบอกว่ามันเป็นรถที่ได้ inspiration ในการออกแบบจากรถ Grand Tourer ในยุค 1950 1960 แล้วก็เอามาหลอมรวมกันใช่ไหม ซึ่งคำว่า Grand Tourer เนี่ยมาจากภาษาอิตาลีนะคะ มาจาก Gran Turismo ก็คือ การเดินทางการท่องเที่ยวอะไรเนี่ยแหละคือมันจะสอดคล้องกับ culture ของคนยุโรปใช่ป่ะที่เขาชอบขับรถทัวร์เมืองอะไรเงี้ยซึ่ง GT อ่ะรถที่มันเป็น GT อ่ะเขาจะเน้นเรื่องความสะดวกสบายทุกคนเขาบอกว่าเบาะนั่งอ่ะมันจะสบายมากในการแบบเดินทางไกลนู่นนี่นั่นแล้วก็เดี๋ยวพอเราพูดถึง Formula 1อ่ะก็ต้องขอบอกว่ารถคันนี้นะมีระบบหลักอากาศพลศาสตร์หรือ Aerodynamic เนี่ยไม่ต่างจากรถ F1 เลยนะคะทุกคนเห็นไอ้นี่ปะตรงเนี้ยเขาบอกว่า คือเขาได้ทดลองในอุโมงค์ลมใช่ปะ Aerodynamic หลัก Aerodynamic ก็ค่อนข้างที่จะ 4D เพราะว่าเขาอะใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับรถ Formula 1 แบบน้องๆรถ Formula 1 เลย ส่วนแบบไอปีกท้ายนู่นนี่นั่นนะ ตรงเนี้ยเขาบอกว่าถ้าขับด้วยความเร็วประมาณนึงนะ มันจะสามารถเปิดขึ้นได้ด้วยเว้ย คือแบบ มันคือ Active Aero ที่รถ Formula 1 จะเอามาใช้ในปี 2026 ทุกคน Top Speed คันนี้นะ ประมาณ 340 ซึ่งรถ Formula 1 อ่ะ 370 นิดๆ ส่วนรถคันนี้ Top Speed 340 ไม่รู้ว่าติ๊กพูดผิดหรือเปล่านะ ถ้าพูดผิดต้องขอโทษนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ติ๊กอยากทำมากๆในวันนี้ไม่ใช่แค่ขับนะ ติ๊กก็อยากเปิดกระโปรงหน้า เพราะว่าเขาอะเป็นรถที่เปิดกระโปรงหน้าเหมือนรถคลาสสิกหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละติ๊กไปหาข้อมูลมานี่นะ คือยกจากตรงนี้ได้เลยนะป้าบเขาให้เป็นไงคะ ไปเลยค่ะทุกคนนี่แล้วดูเครื่องค่ะ V12 ตรงเนี้ยคาร์บอนนะสวยมาก และอีกหนึ่งไฮไลท์นะที่ติ๊กรู้สึกว่าติ๊กจะต้องเปิดกระโปรงหน้ารถของคันนี้ให้ได้เพราะว่านี่ค่ะ มันจะมีเว้าแบบเนี้ยทุกคน และเป็นลายแบบว่าเป็นลายแบบ Kevlar แล้วก็เปิดจากด้านบนอ่ะ ก็จะเห็นแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรล้อรถลงมาเลย และนอกจากเรื่องความสะดวกสบายของการแบบนั่งได้นาน ติ๊กลืมเล่าอีกหนึ่งอย่าง รถคันนี้นะคะ เบาะเขาปรับอุณหภูมิได้ทุกคน ซึ่งมันแบบเก๋มากอ่ะ นั่นแหละ แต่ก่อนอื่นนะ ติ๊กต้องไปเรียกคนอื่นมาช่วยติ๊กปิดกระโปรงหน้ารถก่อน เพราะว่ามันสูงมากติ๊กไม่สามารถเอาลงได้ทุกคน คือแบบ เอาลงเองไม่ได้นะ คือเปิดได้แต่ปิดเองไม่ได้นะ ซึ่งหมดสิทธิ์ซื้อรถคันนี้แล้ว โอเคค่ะ แล้วก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราไป test drive กันเลยดีกว่า เพราะว่าพูดมาเยอะแล้วเนาะ โอเค ไป โอ้ยพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงน้องก็เนี่ยขับรถจริง เนื่องจากตอนนี้นะทุกคนฝนมันตกแล้วมันทำอะไรไม่ได้ ติ๊กก็ยังไม่สามารถไปขับได้นะคะ ติ๊กก็เลยขออนุญาตนะ เก็บบรรยากาศข้างในให้ทุกคนดูก่อนเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยอะตอนนี้เดี๋ยวติ๊กหันกล้องให้ดูนะ วับเขาให้ คือฉันน่ะไม่อยากไปขับเพราะอะไรรู้ปะก่อนที่จะเริ่มต้น test drive นะคะ ทุกคนจะต้องมีการเซ็นว่าจะเอารถออกไปขับ และถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นกับรถนะ เราจะต้องเอ้ยเอ้ยเอ้ย รับผิดชอบและมูลค่าของรถคันนี้ ตอนที่ยังไม่มีออปชันอะไรนะ ก็ 40 กว่าล้านเกือบ 50สำหรับคันนี้ตอนนี้มันมีออปชันแบบ full option เลยอะมัน 51 หรือ 52 ล้านนะทุกคน ฉันแบบไม่ได้ปะ มันไม่ได้อะเออ ตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวพาทุกคนไปเดินเล่นดีกว่าว่า เขามีอะไรให้เรารับทานกันบ้างนะคะ เขาก็แบบจัดที่นั่งรออะไรอย่างเงี้ยเห็นปะนี่ ซื้อก็มีอะไร Dean and Deluca นะ มีโมเดลจิ๋วของอะไร Ferrari นี่ อาหาร ต่างๆ อะไรอย่างงี้ นี่ข้าวผัดอันนี้อร่อยมากขอเลยนะคะ นี่เห็นปะทุกคน น่า eat นี่ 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 ขอบคุณค่ะ ปิดได้เลยค่ะ นะ เดี๋ยวเรา รอให้ฝนมันซานะคะ แล้วก็ อยากจะขับอะก็คงจะขับช้าๆ ตอนแรกคิดว่าแบบเอ้ยอยากจะขับแบบเร็วๆอะไรอย่างงี้ แต่พอเซ็นเอกสารไปแล้วอะเนาะ ก็อย่างที่รู้ๆว่า ช่อง Reflex ก็ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะทุกคน ดังนั้นเราก็ play safe ดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันหลังฝนซาค่ะ ไม่กล้าขับเร็วอ่ะ ใช่ใช่เพราะว่ามูลค่าของมัน <laughs> ฉันไม่กล้าเสี่ยง ทุกคนคะ และวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาสนุกแล้วค่ะ แล้วฝนก็ตกด้วยอ่ะ ติ๊กรอที่จะขับรถแบบนานมากๆเลยทุกคน แต่ก็นั่นแหละค่ะ ติ๊กอยากให้ทุกคนอ่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะ เผื่อว่าแบรนด์รถอื่นๆ จะมาเห็นแล้วจะได้เรียกติ๊กไปลองทดสอบขับหรือว่า test drive นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะ ติ๊กขอขอบคุณ Cavallino Motors ประเทศไทยด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสติ๊กได้มาขับรถก็นั่นแหละ ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมคะ ช่วยคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกติ๊กหน่อยมา feedback หน่อยว่าคลิปแบบนี้ชอบไหมเป็นยังไง หรือว่าเทปหน้าอยากให้ไปไหนเนี่ยก็กระซิบบอกพวกเราได้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ